น้องๆ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสายชลมนะก็วันนี้IKEA Fame ก็แบบ จะมาสอนวิธีกินน้ำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
กินน้ำแบบใช้เท้าอ่ะ
ห้ามใช้มือนะครับผมต้องแบบอย่างเงี้ย
แล้วคิดได้ไง
คุณแม่ต้องคุณแม่ก็เอามืออย่างเงี้ย
แล้วใครเป็นคนคิดอ่ะ
เอาฝึกไว้ไงเวลาเราโตไปสมมติเราขี้เกียจจะสมมติน้ำอยู่ตายปลายเท้าแล้วเราต้องใช้เท้าไง แต่ต้องแข่งกันด้วยแต่
เอ้ย
ถ้าใครกินแบบว่าไม่โดนปากนี่แพ้นะ
แต่เราล้างเท้าแล้วนะ
เราล้างเท้านะ
ล้างเท้าไม่ใช่แบบ
เราต้อง เปิดก็ต้องใช้เท้าเปิดนะ
อืม
ห้ามใช้มือนะครับถ้าใครใช้มือฟาวโดนเลยโดนทำโทษเลยนะ
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าคอนเทนต์
มา
แต่น้ำเย็นเจี๊ยบ
เย็นเชียบเริ่มกันเลย
A few moments later.
เอาหนึ่งสองสามพอแล้วไอ้แม็ก
เอ้ย
กูจะเปิดยังไง
แล้วมันจะเปิดยังไงไอ้เหี้ย
เอามันต้องฝึกมันต้องฝึกมันต้องฝึก มันต้องฝึก
เปิดยังไงวะไอ้สัสไอ้เหี้ย
กูบอกเลย
มึงเอามึงเปิดได้มึงเก่งอะ
อ่ะเดี๋ยวเปิดดูเปิดดูอ่ะ
วันนี้ไม่ได้กิน
ถ้ากูเปิดได้มึงแพ้นะกูบอกแค่นี้แล้วถ้ากูเปิด
โอ้โหไอ้เหี้ยคิดได้ไงวะไอ้สัส
ไอ้ควาย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้อะยังไงก็
เฮ้ยกูว่าได้วะเฮ้ยแม็กกูได้ไอ้แม็ก
ว่าไม่ได้ใช่เหรอไอ้เหี้ยกูไปทั้งขวดเลยเฮ้ยมึงได้ไงอะ
เฮ้ยได้แล้ว
ไอ้เหี้ยกูไป
กูกินแล้วกินแล้ว
ได้ไงทำได้ไงวะ
เฮ้ยต้องห้ามใช้มือนะครับ
มึงทำเอาไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยกูยังเปิดไม่ได้เลยไอ้เหี้ยขอตัวช่วยได้ไหม
ไม่ได้เลยคุณกูต้องอย่างงี้ ผมจะหมดขวดแล้วต้องเข้าไปเข้าปาก
เออกูขอใช้มือตั้งก่อนละกันไอ้เหี้ย
คุณต้องอย่างนี้คุณต้องอย่างนี้คุณต้องแบบอย่างนี้คุณต้องอย่างนี้อย่างเงี้ย ใส่โป้งอ่ะใส่โป้งอ่ะ
ทั้งขวดเลยไอ้เหี้ย
โว้ยกูมากินอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย พอดีผมแบบ
มึงเป็นคนคิดเอ้ยเฮ้ยเหี้ย
ไปทำทรงผมมาใหม่อะน้องแบบปัดเป๋ก่อนแล้วกัน
เย้เตะพวกเตะ
ดูว่าผมรอคุณแล้วกันเมื่อกี้ผมกินไปแล้วอึกหนึ่งไง
ได้กินเหรอเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย กูเข้าปากไว้สัสโอ้โหมันไม่ไปมันไปทั้งขวดเลยไอ้เหี้ย
คุณต้องพยายาม
เฮ้ยไม่ได้แล้ววะ
เอ้ยน่ะออกแล้วส่วนผมเป็นไง
ได้วะได้วะ
ผมรอเนี่ย ห้ามใช้มือนะ พิงกันไป
ไอ้เหี้ยมันเย็นเจียว
โอ้
ไอ้สัตว์มันไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยเปียกอะไรอ่ะเฮ้ย
ผมก็เปียกเนี่ยคุณดูผมดิ
เฮ้ยคุณกินของคุณนี่
กูคุณเล่นอ่ะเอ้ยจะหมดแล้วกูจะหมดแล้วกูกินแล้ว กูกินแล้ว
มึงได้กินเหรอไอ้เหี้ยเรียก โอ๊ย ไอ้สัตว์กูอาบน้ำปะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห
คลิปต่อไปนะถ่ายเปียกเปียกนี้ล่ะ
ยังคุณแม็กยังไม่พูด
ไม่เข้าปากสักนิดหนึ่งเลยไอ้เฮีย
ยื้อกินเข้าปากเนี่ย
เอา เอ้ยกูจะหมดแล้วกูจะหมดแล้ว เอาตรงๆนะ เนี่ย มันมาอยู่ที่นี่หมดแล้วน้ำอ่ะ
ไอ้นางเราต้องเคลียร์ไปยัง
ไอ้เหี้ย
นี่ผมจะหมดแล้วนะผมจะชนะแล้วนะผมจะวินแล้วนะ
ไอ้นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่เข้ามา มึงแข่งกินหรือมึงแข่งอาบน้ำไอ้เหี้ย ไม่เข้าปากสักนิดนึงเลยสัตว์
ก็บอกแล้วว่า number one นะครับน้องๆ มึงก็เล่นทุ่มตัวเกินไป
อุ้ย
ลบจริงหรือแกล้งเนี่ย
เหี้ย โอ้โหเล่นสุดตัวเนี่ย เหี้ย
กูบอกไม่ต้องเล่นตัว
เล่นสุด
เว้ยเหี้ย
เล่นสุดตัวเนี่ย
เกือบปิดตำนานเลย
ไอ้เหี้ย
หัวไปแล้วนะ
ไม่เป็นไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่แตกแล้ว เว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่กล้องงง
โอ้โอ้ยเหี้ยเจ็บตัว คิวนี้เจ็บตัวไอ้เหี้ย
พอแล้วแค่นี้สิอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะ
โอ้
เล่นชาคาเฉยเลยสัตว์
ไอ้เนี่ยไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้โหเหี้ย
คอนเทนต์เหี้ยอะไรนะใครคิดเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
กูคิดใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเกือบตายไอ้สัตว์
ไม่ต้องทุ่มสุดตัวอย่าไปทำตามนะน้องๆแบบ
ทำตามครับ
สั่นล้างได้
อันนี้มีคนดูแล
safety เรามี safety นะตากล้อง pan ไป safety
safety เราแบบ10 กว่าคน
pan ครับตากล้อง pan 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 หมุนน่ะ
แพนอะรอบๆอะไอ้เหี้ยแพนรอบๆอะน้อง เออ ดี ไงตากล้องมือใหม่ครับต้องเข้าใจนะ
ก็คลิปนี้มีมากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะอย่าไปทำตามนะครับหัวเกือบแตก <laughs> เจอกัน